สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ น้องก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะมีรถหนึ่งคันนะคะ มารีวิวให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ ซึ่งตัวด้านหลังของน้องนะ จะเป็นรุ่น Ranger Sport นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เป็นเทอร์โบดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเลยนะว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง ด้านหน้าเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ชุดแต่งยอดฮิตมากๆเลยเราแปลงเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าเอง รวมมาถึงตัวชายกันชนนะคะ แล้วถอดกันชนตัวเดิมออกนะคะ แล้วก็ใส่กันชนเหมือนเจ้าตัวแรปเตอร์ใส่ไปให้ใหม่เลยนะคะ ตัดไปด้วยสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของงานนะคะ งานก็คือหล่อเนี้ยบสุดๆเลยนะคะ ในรุ่นของสปอร์ตนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟหน้าแบบนี้ให้มาพร้อมกับไฟ daylight วิ่งตอนกลางวันให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะยังมีระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ มีระบบเปิดไฟสูง เปิดไฟต่ำให้ด้วยนะคะ รวมมาถึง อ่า ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสเปคตัวเดียวกันกับของโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้มาจากตัวโรงงานให้เลยนะคะ อ่า ด้านหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับชุดแรปเตอร์นะคะ มาชมด้านข้างกันบ้างค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาดหกนิ้วนะคะ งานนี้นะคะ เป็นงานคิ้วล้อแบบคล้ายๆแบบของแรปเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นงานซีลยางนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวน้ำที่จะเข้าไปนะคะ ว่าเราเป็นงานซีลยางอย่างดีเลยนะคะ มาชมค่ะในส่วนของแม็กยางนะคะ คันนี้ค่ะใส่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ไปให้เลยนะคะ แม็กกระเทแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ใส่แม็ก ยี่สิบ นะคะ ขอบ ยี่สิบ แล้วก็ซีรีส์ยางตัวนี้นะคะ ไม่ทำให้รถของเราติดไปกับตัว อ่าคิ้วล้อตรงนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ติดเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็ติดเพิ่มไปในส่วนของคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ ในรุ่นของสปอร์ตนะคะ ก็จะมาพร้อมกับกุญแจแบบ smart keyless นะคะ ตัวนี้เปิดปิดแบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เติมได้ตั้งแต่ บี ยี่สิบ ไปเลยนะคะ ตัวถังน้ำมันตัวนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ก็จะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างให้ด้วยนะคะสำหรับตัว Ranger ตัวใหม่นะคะ ส่วนด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายนะคะ ยังเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ก็ผสมแบบไฟหลอดด้วยก็มีนะคะ ตัวนี้ สำหรับด้านท้ายค่ะ กันชนนะคะ กันชนด้านหลังนะคะ จะเป็นสีตัวเดียวกันกับสีรถนั่นเองนะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็อัปเกรดนะคะ มาในส่วนของเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เบามากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ก็จะอัปเกรดมานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ มีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ก็ทำให้ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ไม่ร้อนแล้วนะคะ เย็นฉ่ำเลยนะคะ นี่เลยค่ะภายในนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ cruise control ให้ด้วยนะคะ หน้าจอค่ะ หน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่นะคะ ส่วนหน้าจอกลางค่ะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ มาพร้อมกับระบบ Ford Pass ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะนี่เลยนะคะ มาพร้อมกับแท่นชาร์จ wireless ให้ด้วยนะคะ แบบไร้สายนะคะ พร้อมระบบโหมดการขับขี่ตัวนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ ส่วนกระจกนะคะ พับปรับอัตโนมัติได้หมดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ น้องก็พาชมรอบคันแล้วนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องจะเอารุ่นไหนชุดแต่งแบบไหนมารีวิวฝากกดติดตามไว้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ